หนูทำ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหอยทอดวัดหน้าวัดคลองมอนหรือสมุทรปราการนะครับ แล้ววันนี้จะมาชิมกันเลยครับ
ดูดิ
มาเอามาเดี๋ยว
มีอะไรด้วย เขาห่อได้ด้วยห่อได้ใบอะไรห่อด้วยใบอะไร
เนี่ย ใบตองครับใบตอง
หอมไหม
โอ้โห
นะนี่นะ อร่อยไหมรีวิวเขาบอกว่ามันจะเป็นยังไง
มัน
เมื่อวานนี้ผัดไทยเป็นไง
อร่อย
อ่ะลองชิมคำนี้ได้เป็นไงบ้างใกล้ๆให้เขาดูใกล้ๆสิ ให้เขาดูใกล้ๆเดี๋ยวว่ามันเป็นยังไง
มันก็อร่อยนะครับ
มีรสชาติยังไง
อร่อยมาก มันเคี้ยวหนึบดี
แป้งเป็นยังไง
มันรู้สึกกรอบ กรอบมาก อร่อย
หอมกลิ่นอะไรบ้าง
ไม่ได้กินเลย
กลิ่นเครื่องเทศ
อ่ะจิ้มให้เขาดู
นะครับ นี่นะทุกคน ทุกคน
นี่มันจะแป้งเขาจะนิ่มเดี๋ยวนะนี่ แป้งเขาจะนิ่มนะแล้วก็กรอบ หอมอ่ะ คือว่าผัดไทยเขาก็อร่อยนะ ผัดไทยให้เจ้าให้น้อยกินไปดิชิมให้เขากินดิ
ชิมไหมจ๊ะน้องสาว
อ่ะ ถ้าใครสนใจก็ไปกินที่ไหนดีบอกเขาด้วย เขาหอมชิมสิคะลูก
มันอร่อยมาก
อ่ะลองชิมแล้วก็บอกเพื่อนๆลองชิมดูแล้วบอกเพื่อนว่าอร่อยไหม
อร่อยจริงนะ
อ่ะต้องทำหน้าให้เพื่อนๆดูด้วยอร่อยไหม
อร่อย
อ่ะต้องอันนี้อะไร ไปอยู่ตรงไหนนะ
หน้าวัดคลองโมสมุทรปราการ
ใกล้ๆกับอะไรร้านขายเลยนะ ร้านขายยาปะ
ร้านขายผัดไทย
ร้านขายผัดไทยแล้วใกล้ๆร้านขายยาตรงข้างๆสะพานจะข้ามไปใช่ไหมสะพานตรงวัดใช่ไหมครับลูกนะ
ใช่ครับ
นี่ก็คือหอยทอดที่เขาแบบ
ฮิตกันมาก
คนต่อแถวกินเยอะมากแบบถ้าใครสนใจก็ไปซื้อ
ต้องรีบไปซื้อนะ
ต้องลองไปซื้อมาทานดูว่า ถูกปากหรือเปล่าแต่สำหรับเราเราว่าอร่อย ใช่ไหมโต้นะ
แต่เราไม่รู้ว่าคนอื่นจะถูกปากหรือเปล่า
แต่สำหรับป้าโต้ว่าอร่อยนะ
ดูนะ ขอเวลานอกขอเวลานอก
แล้วก็ หอมชิมยังคะ
วันนี้เราจะถ่ายคลิป M
AM
นะ
A M
อร่อยมาม่าดูมาม่าป้อน เขาทิปชิมดิคะอร่อยไหมทิปชิมดิ ทิปยังไม่ชิมอ่ะเสร็จแล้วก็มานี้ด้วยมาม่าไปซื้อเค้กมาด้วย
เค้กโบราณ
อ่ะ นี่คือเค้กโบราณตลาดอะไรนะ
ตลาดรวย
ตลาดมารวยใช่ปะ
ตลาดมารวย
จะอยากมาด้วย
หรือตลาดมาร์เก็ตปะอ้วน
ตลาดมาร์เก็ต
ตลาดมาร์เก็ตตรงโรงเรียนแต่ไปทางเรียนปะโต้ไงไปทางเรียนสารศาสตร์อะตรงไหนนะ
ใช่ใช่
สหวิเทศศึกษา
สารศาสตร์
นี่มาหนูอยากกินแล้วอ่ะ
วิเทศศึกษา ตรงสารศาสตร์สมุทรปราการ อ่ะนะ
นี่
มันจะเร็วๆให้ดู
คุณ ออกไปเถอะคุณไม่ใช่เจ้าของช่องคนนี้
นี่เป็นเค้กอย่างนี้นะ
เพื่อน ผม
อ่ะนั่งดีๆแล้วก็เป็นอย่างนี้เป็นหน้าอย่างนี้ คือเจ้านี้อร่อยมากถูกมากกล่องละเท่าไหร่ก็กล่องละ40 บาทเองนะ
ยายอยากกินแต่ครีมอ่ะ
หลายชิ้นด้วยมีประมาณ12 ชิ้นมั้ง
หนู มาม่าหนูขอกินแต่ครีม
อ่ะชิมเลยค่ะ
กินแต่ครีมดิ
อ่ะเฮียโต้ชิมดิ หมดเวลาแล้ว เอาให้เขาดูใกล้ๆดิ
นี่นะครับทุกคน
ใกล้ๆอ่ะโต้ลองกัดดิอ่ะหอมชิม
ผมจะลองกัดให้ดู
เดี๋ยวใกล้ๆเลย โอ้ยคำเดียวเลยอ้วน
อร่อยนะครับอร่อย
หอมยังไงหอมยังไง
หอม
ไม่หอมส้ม มันขึ้นจมูกนี่นะ แล้วมันมีรสส้มด้วยแล้วก็วิปครีมแล้วก็วิปครีมแดงๆอร่อยมาก
ใช่หนูชอบกินวิป
อ่ะเขาหอมชิมดิ
หนูกินวิปครีมแดงๆ
ไหนอ่ะ
อร่อย
อ่ะฝากร้านหน่อยฝากช่อง
บ๊ายบาย
ฝากไปติดตามช่องปัตเตอร์ซีเฮนะครับนี้ก็ช่อง หม่ามะ นะครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดี